มาพี่น้อง ตามลูกพี่เฮาไป ลูกพี่สิหว่านให้เบิ่ง เพิ่นก็สิหว่านนำแจก่อนนะคะ หว่านนำแจคันไถนาก่อน พู้น พู้น หว่านไปทางพู้นว่าซั่น เอ้า ข้อยก็สิมาเบิ่งเจ้าหว่านก่อน ให้เจ้าหว่านเบิ่งก่อน ว่าหว่านไปโลดหั่น หว่านจั่งใดก็หว่านไปโลด หว่านคือเคยหว่านซุปีนั่นล่ะ ข้อยสิมาเบิ่งว่าเจ้าหว่านถี่ส่ำใดซั้นดอก ก็สิหว่านตามก้นเจ้าไปนั่นล่ะ หว่านไปโลดเพิ่นว่า นี่ย่างมาคลองนี่ล่ะ ย่างไป มาเบิ่งเม็ดข้าวก่อนจ้ะ เบิ่ง เบิ่ง เห็นบ่ เห็นอยู่เนาะ หน่อยหนึ่งเนาะ หว่านประมาณส่ำนี้ล่ะค่ะ เฮาก็สิเริ่มหว่านแล้ว แต่ว่ามาเบิ่งข้าวซะก่อนจ้ะ เบิ่งเม็ดข้าวก่อน เบิ่งพันธุ์ข้าว ข้าวเหลืองงามเลยจ้ะ พันธุ์ข้าวอีเตี้ย สีออกมาขาวขาว อ่อนก็อ่อน กินแซ่บเนาะตัวนี้ ข้าวบ่แข็ง ข้าวเม็ดงาม เฮาก็สิมาหว่านเด้บัดนี้ สิหยับไปอีกจักหน่อย สิไปหว่าน เลาะนี่เลาหว่านแล้วแล้วนะจ๊ะ เฮาก็หยับไปอีกจักหน่อยนะคะ เริ่มหว่านแล้วพี่น้อง การหว่านนี่มันบ่มีสูตรตายตัวนะจ๊ะพี่น้อง หว่านไปโลด หว่านไปเรื่อยๆ แล้วแต่ไผถนัดหว่านแบบใด บางคนก็หว่านอีกแบบหนึ่ง บางคนก็หว่านอีกแบบหนึ่ง บ่ผิดบ่ถูกจ้ะ หว่านไปโลด เฮาก็เบิ่งไปนำ หม่องใดถี่ หม่องใดห่าง หม่องใดหว่านทั่วบ่ทันทั่ว เฮาก็หว่านไป แนมเบิ่งไปนำ แต่ว่าเฮาก็ต้องย่างไปเป็นคลองเป็นคลองไปจ้ะ จั่งบ่หลง ย่างไปแถวตัดนะจ้ะ แถวหน้ากว้าง มันจั่งบ่ไกล ย่างนำก้นเพิ่นไปนี่ล่ะ แต่ว่าย่างคนละแถว ท่งนี่ปีกายนี่หยอดเอา ปีกายนี่หยอดทันจ้ะ หยอดวันที่ 16 เมษา หยอดได้ 3 มื้อฝนก็มาฮำ มันก็พอดีแตกดีเนาะ มาเนียน ข้าวขึ้นได้ประมาณส่ำฝ่ามือนี่ล่ะจ้ะ ฝนก็มา น้ำก็มาแช่ พอดีเลย แต่ว่าทุ่งอื่นน่ะเฮ็ดบ่ทันเลยได้หว่านเอาเบิดจ้ะ การหว่านนี่ก็ต้องเบิ่งให้มันพอดีนะจ๊ะ คันเฮาหว่านถี่แฮงโพด ต้นมันก็สิเตี้ยคัก คันเฮาหยอดนี่มันพอดีเลยจ้ะ แต่ว่ามันหยอดบ่ได้ มันบ่มีคนมาหยอดซอย มันต้องขับรถอีแต๊กน้อยกับเคียงหยอดมาอีกนะจ๊ะ มันบ่มีผู้ใดเฮ็ดนำ เฮ็ดสองคน ก็เลยหว่านเอา ง่ายดี หว่านก็ได้ผลผลิตดีอยู่เด้จ้ะ ปีกายนี่ เบิ่งคือจั่งฮวงน้อยๆ เบิ่งคือจั่งบ่งามปานใด แต่ว่าหลายฮวงเนาะพี่น้อง ก็เลยได้หลาย ได้หลายกว่าหยอด เฮาเบิ่งอาจสิบ่งาม นี่ล่ะจ้ะ ให้เพิ่นหว่านให้เบิ่ง เบิ่งการเพิ่นหว่าน หว่านเฮียงกันไปจ้ะ คนละแถว แถวไผแถวมัน พยายามหว่านแล้วก็เบิ่งไปนำ ว่าหม่องใดมันถืกบ่ถืกนะจ๊ะ แล้วแล้ว หว่านข้าวแล้วแล้วจ้ะ สิทำการปั่นแล้วจ้ะบัดนี้ ปั่นถมปั่นกลบ หว่านแล้วเรียบร้อย ไปทางไหนแล้วจั่งสิเห็น เห็นเม็ดข้าวอยู่บ่ บ่เห็นว่ะนี่ นี่ เห็นฮอยเม็ดข้าวบ่จ๊ะ นี่ ฮอยหว่านข้าว เริ่มปั่นแล้ว โอ้ย ง่ายกว่าเก่าเด้บัดทีนี้ พุ้นน่ะ ลมมาทางนี้บัดทีนี้ คันข้อยถ่ายอยู่นี่ก็สิเข้าดังอยู่นี่ล่ะ เอา โอเค เอาส่ำนี้ล่ะ พอได้เบิ่ง อันนี้คือเพิ่งจะหว่านเสร็จ ยังบ่ทันได้ปั่น คันปั่นแล้วแล้วก็สิเนียนกว่านี้อยู่ อ่ะ โอเค กลับบ้านได้ ซาเล้งเรา ซาเล้งเรากลับบ้านได้ ขี่อยู่ซุมื้อ บอกตรงๆ เลยว่าบ่ถืก ข้าวสอบเคิ่ง ยังอยู่เคิ่งหนึ่ง เคิ่งที่หว่านก็หลายกว่านี้ดอก ประมาณส่ำนี้เนาะ สรุปว่าเบิดสอบหนึ่งกับประมาณอีกเคิ่งคุ เคิ่งคุหรือคุน้อยนี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะ โอเค เรียบร้อย 3 ไร่ 3 ไร่ ปูดไปแล้ว โอ้ย ง่ายแฮง หนีก่อน หนีก่อน